สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้หนุ่ม 2 ทีสันกำแพงจะพามารีวิวเส้นทางนะครับ ถนนเส้นเมืองปานนะครับ ขับทะลุไปถึงแม่กำปองเชียงใหม่นะครับ ถนนดีมากนะครับ ลาดยางทั้งเส้นนะครับ ก็ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิวที่อยู่บนปลายเขานะครับ มองทะลุไปถึงอำเภอเมืองปานด้านล่างนะฮะ เป็นทิวทัศน์สวยๆนะครับ ถ้ามาตอนหน้าหนาวน่าจะเห็นทะเลหมอกกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะทะลุผ่านถนนหนทางนะครับ เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ในระหว่างหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ไม่กี่หลังคานะครับ อยู่ข้างถนนของเรานะฮะ นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ มีร้านค้านะครับ มีผู้คนสัญจรนะครับ มีผู้คนอาศัยอยู่นะฮะเนาะ ถนนดีมากเลยนะครับ ถนนเส้นเมืองปานขับทะลุผ่านมาถึงแม่กำปองเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างนี้ก็เป็นทางลงเขานะครับ เป็นทางลาดทางแบบลาดยางแบบใหม่ๆนะฮะเนาะ ในระหว่างทางก็อาจจะมีรถสวนทางกันได้นะครับ รถสวนทางกันก็ ถนนไม่แคบมากนะฮะ รถสามารถสวนทางกันได้นะครับ ก็จะเป็นทางลงเขานะครับ เวลาลงก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 นะครับ 1 2 3 1 2 3 วนไปแบบนั้นนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ทางคดเคี้ยวมากนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ คลิปดีๆจากหนุ่ม 2 ทีสันกำแพงกันด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่มาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ กดให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ